สวัสดีสวัสด,ดีแ้บก็สวัสดีด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องเราจะจะก้ๆๆนเราจะเป็นพี่น้องทั้งฟังเล่าฟังไทยด้วยต่างประเทศเมริกามกาพโกกบขน,น,น,นอยเช็นเคยนะพี่น้องเมริกาตอนนี้จะเป็นอีพีที่ต้องเลยเนาะพี่น้องอีพีที่แบบว่าขานอยจะพาพี่น้องอาเบิ่งสร้างเพื่อนตัดดังเฮื่อนนะพี่น้องเพิ่นกะในใส่ขาวใส่ชี้นยูนอนพี่น้อง มเบ่งเนาะพี่น้องว่ามนสิไใรอดกันได้เนาะไม่กับบ้ายเนาะพี่น้องไม่ให้สร้างเขาเจ้าให้สร้างเรื่อยามาเขาเจ้าเรื่อยหายตอนที่ว่าขนลอยไปแหลกมากหา,ากมันกะเป็นไม่พ่อกระเทือนเนาะพี่น้องสร้างคนใดมาเบ่งหายนาอหรือว่าอีพอความเพิ่นใดมาเบึงหายเดียวกันมันเป็นแบบว่าไม่พ่อกระเทือนเนาะพี่น้องสีเหตุอย่างไรกับบอไรสตารถิ่นก็เชื่อายเนาะไปพี่น้องไปเบึงมามือนนิสัย,ยขาวยาย่ที่นี่ว่าอะไร เดี่ยวหรือว่ลไปพี่น้องติดตามมึงเนาะแต่ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขะหน่อยในเรื่องพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิาา่งน้ำไปพี่น้องกรติดตามมึงด้วยเนาะตอนนี้กำลังยายยายใหม่เนาะยายขาวยายคือ,อก,ก็ว่าเลยว่าเล็กน้ <c oughs> อยเนี <c oughs> เ่ยนีย <c oughs> ่ซีเยว่า กำลังเลิ่อมยายเนาะบ้านนี่พิษฟาดพิษฝาดบ้านนี้อะไรจ้างหรอกเนาะมิสร้างเองมิ่หาเอาเนาะโอ้แดดอีนี้สองมือนีนแดดแดด

<laughs> เฮ <laughs> ็ดเองเวิร์ดเนาะบอดเลยซื้อ <religious> จ <iso cial> ้างหรอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองเืินสั่งกันเลยสั่งเอีถือกล่เนาะ fc ว่าถ้าเฮ็ดสิ่งใดบอกถือก็คอมเมนต์บอกน้องไรเนาะ ออนี่ก็สร้างอ,อีก,อก,อกอเนาะจะตอก็จะพูดตอไปก่อนออโต่มาอนเออดาวน้เลยคับผนิดนึนี่ขอลงแม่ั้อเจอเาเลยอ้า,ากกวเพินไปเอาวมู่ได้เ

บ้านน้วไรตัดมินิตัดไหนแด็เอาน้อใหม่กับบพ่อสำน้องพี่น้องเทวอะไรจังสร้างข้าจะบปาดนะไปสื่อเอาใหม่อีกเนาะสื่ออยู่หันข้าจะตัวหนึ่งสี่สิบพัดเนาะเฮงน่าโกงกาเนาะรันชูสื่อเวิร์ดดีกว่าเนาะพี่น้อง ส่เขานีมันจะโตออกโตเขาโตเอาหน่ะองแลวจะบูรันได้เหมอนกวันนั้นจะแเงเอาอ่ะนะเอามนาะออกก็ไม่ได้เหมือนกันเออจะร้อยออกเอออ๋อโตวัดไปตวอดแล้วเล็กนัดแล้ววันน่ะเล็กรัดดซื้อแล้วเ้ยเล็กแป๊บแลรอบลง เอาให้อันคนร่วมกัน <laughs> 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 กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อมือนี้ตัดดังเงื่อนมือหนิติดตามมึงวะซีเรียลหอนใส่เนาะตัดดังเงื่อนมือหนิติดตามส้มเนาะพี่น้องเนาะก่อนเขาส้มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขนอยาดเด้อ เธอเป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะไหมทีมงานขึ้นตัดดังเฮือนาะ่่นตอเขาเนาะดวยย้อมัน่อ้าเต้ดเ่วเออออกนไอน้นะออกันตถกนเินเอาไม้ห้องเนาะใส่ไม้ห้องอีก แล้วก็ตอมก็แต่ข um> um ุนเหมือนไอ้ไมนรู้เพีย้ยนหน่ไหนะเออห้วยได้ยี่ออกนี่ยุ่วงก็เพียนว่าเมื่อตัวก็ไม่เหมืนห้วยออกเออห้วยออกแล้วก็เอาข้อตีไปทุกแล้วก็ต้นนตอมก็แต่ขุนเหมือนสร้างเป็นนี่กับวุฒามาลาเนาะอันนั้นหัวหน้าคุ้มงานเนาะมือนี้เป็นเป็นหัวหน้าคุ้มงาน lắng nè từ đẻ câu tụ đẻ sáng khao muốn đi เพิ่น ăn ซัก <laughs> <h speaker coughs>

อันนี้กำลังตัดไหมสีนวเนาะพี่น้องมันเดอยได้เนาะก็โซเส้าพิ่นเดยเอ้าเล่จ้งนี่เราไปถามกันเลกันท่าบอกกันละเอียี่เัวรบให้พี่น้องมึงมุมนอกเนาะมุมนอกของเนนี่ กำลังแล้วครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ยังมุ่งท่านเดียวเป็นได้หรอกนอกจากพอมันยังสีด้วยไหมสิว่าอีกพอมันยาวเกินเนาะออกมาเนาะพี่เนาะมาอยู่ป่าซีดาพี่เนาะเด็กมากอะเป็นผัวอยู่ผัวนีนว้าว เป็นลอกอีนีบกชิดานี่ก็ได้น่าให้พี่น้องกมมุมเนาะเพื่อกลังสิยายขางนี่เนาะขางออกด้วยไปอดียกผ่านสเียงลัวมาคับมันออกลึกเอาไว้หน่อยเออวัดกูบอ ไปเมันรรียยบ้อกำลังยายคางนี้เนาะสิงห์เพิ่นกำลังยืนใหม่เนาะผู้ยุ่ม่าหัวหน้าเพิ่นยุ่มเนาะหัวหน้าคุ้มงานแดดแดดอีนีพี่น้องมื่อนี้แห้งแดดกวูบ้านนี้เนาะทั้งแรงทั้งหอนแต่ก็ทั้งเอา เป็นกําลังใจให้สร้างเพิ่นนะเนาะเพิ่นอยู่รังคาวเพิเ่นแดดแห้งตอนนี้สร้างกับบริจาคหลงน้อง,องพี่น้องมีแต่สร้างเองเบิดแดดแดดมานิยอ้องขอผู้ประธานเขา ตอนนี้กะยายซิญยวะลืมสีเดียวแล้วน้องพี่น้องอยังจะเพิ่นสิรัดแกะเดวิกน้อยๆเนาะเพิ่นตัดให้มันเข้ากันเนาะมันย่ายขาวพี่น้องไว้บ้างซิญยวะอะไลอะไยายขาวต่อกเนาะ ลงกอไปยังมันแดดแท้แดดดีดีมือนี่ตอนนี้ซ่าซ้อกำลังสิบ้าพี่น้องมากยู่น้องน,อน,อนอาะพ,พ,พี่น้องมาเบิ่งพอพอเพื่น เป็นผูร่งเอาปลาเนาะพี่น้องสีขึ้นมาก่อยให้สร้างพันกินเมือนี้กับว่ามียังนะนเนาะมีแต่ร่งเอาปลาเอากุ้งอยู่น้องเจ้าของมาแต่งกินสูพันกินเนาะตอนนี้พ่อกับน้องเพ่นกำรลรังลงเอาอยู่เนะาะไปพี่น้องไปติดตามเบิ่งบารได้หรือพ่ได้ไร้บ่พอปลาน้อนีน้อง,น,อง,น,องนี่ถือจะกุ้ง ดูดีมีตะกุ่งเนาะพี่น้องน้องนี่ลูกปนิลอยากลูกปนิลออกก่อนจะเสิยายได้ไหมเดยกนุ่นชอยกันเนาะพี่น้องสิไรปลาขึ้นให้สร้างคุณกินอยู่ว่ามือน,นี่ คือว่าถือตะกุ้งเนาะก,กับดูกวานิดอืมดุกวานิดตอนนี้กำลังแก่อย,อยู่เนาะอืมตอนนี้กำลังแก่เขาเนะาะกาดถิมได้อยู่พีบ้านนี่เอาไม่หยิบอ่ะนะเอาไม่หยิบกวดอู้หูโรดไปเพล่ะโอ้โห ba đôi bay nhung nhai nhung nhai kiêng đứa phần này hmm. Uhm, đun đun nó thì thử cho nó hắn đi thằng uh, tôi bỏ nhai cứ nó ngắn nó đường mát hay chào đường mắt sắn mất rồi của bạn này họ ừ, có thử chậm bây giờ cái Yeah. à, quần đây Ủa, okay. hey. đi. Đi này đi ạ này nói đi ạ này vừa lại Chắp không Một thật săn không không gì cả nhớ bá xiu của đợi bá của đây xíu của

ในปลาสิายกูโตนะว้าวรอบนี้ไร้ไรอีนนี้ปลาดจักจิตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะผสมกันเลยเดี๋ยวเอาขุกปนปลาโชเนาะน้อยใหญ่อวยสวยอยู่น้ำกันเลยหืมใครอยู่มันถือปลาใหญ่ไายรอบนี่ nó bông nhà mít cho tôi nói à mình ta papa hát bên cái nón bàn bà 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 nhá bà bà bên đây sa bà nuôi anh dân cả mi nó nghỉ tôi nhảy tôi vẫn thử mọi người toàn là non bộ đại ơi đi chân ơi ơi bà <laughs> ตอนนี้กระยายข่าวแล้วเนาะพี่น้องอยายจนสีแล้วเนาะในบ้านในมาถากลังมาลังยาวกำลังยายขาวพี่น้ง้ยดกทั้งคนเนาะสีเหลเล่นนี่เนาะย่างคางหนึ่งแป้นนี่ดีตัวนะแป้นุ่มเนอะยั้นยาวแน่อนงถึงบกอยากมื้อนเนาะเหยวพอมันต่อก็บแสงประบวนนันดี

นี่เนาะใส่ก็ใส่คหม่นไม่เหาโพลอีกา่อกเ็ใส่บางทีนัวบางทินัวแล้วใ่โตเลใส่เีย้จ้ เพื่อนกินข้าวแล้วแหละเพื่อนกะมาต่องานเลยเนาะพี่น้องมือน,นี้เ <laughs> พื่อนกะเลยใส่ไม้ซิยอ่อแลนะ้วเพื่อนกะพาก,กินขานะ้าวน้ำพอมันแดดแห้งแหงพี่น้องอนี่แล้วเนะาะฮะกระหอมหลังจากกินข้าวเที่ยงแลนะ้วเราเพื่อนกะมาต่อเลยเนะาะแต่ว่าขน้อยเจ้าบริไทพี่น้องเบิ่งตอนกินข้าวเพราะว่าขน้อยยังเสิร์ฟอาหารแล้วก็เก็บพักให้แม่เนาะ เออด้บทเลยไทยพี่น้องเบิ่งกขอโทษขออภัยนำพี่น้องไล้ไยรเดอของสาโตอย่เง้เออสาโตอย่างไรนน่มันทีได้โตเดียวหน่ไม่ไม่อันบอกล่แบบสำนักพี่น้องคนจีเอาลงเปลี่ยนอ่ไ้ตอนนี้เพิ่นลงแล้วเนาะ ลุกจากล้าค่ะพ่อเพื่อกับไปเอาอีกนอแมอ่พี่น้องยิ่พอคพํามพลายอยากให้มันเด่อมือนี้เนาะมันได้ให้ไปซื้อมาจากานนหาดเขาอยากยายให้มันเด่เนาะเข้าก็ได้เป็นกำลังใจให้คนอยในน,นอเหนะมือนกัชื่อว่านักเติบนอเหมือนนี่พองานนักเนาะ เพิ่มกันเรื่อยๆเลยเนาะสื่อมาเพิ่มกับสองสี่หาสองสี่พอดีเก่าโตเนาะสื่อเพิ่มอีกติดตามอีกเนาะพี่น้องสีพ่ออีกบ่เนาะสีพ่อรือว่าบ่พ่อเนาะเบิร์ตอุบสู่อพ่อวะมุดตัวเลยเนาะพี่น้อง มีเท่าไรค้นใส่อย <laughs> <laughs> ่างเดียวเนาะค้นใส่จนเบิดตัวแล้วเนาะเข็มขัดยังไม่มีใส่เลยจะฟางอย่างเดียวเอาเสื้อวางมัดนะเนาะบอกบอมีเข็มขัดใส่ส่งเดินวะนะเฮ้ยเพือนมาอันนี้จนจ่อยเนาะมันบมมีว่าตัวไหนแม่งเจ็บด้วยเจ็บด้วยเหรอเขาไปร้องไส้ สร้างไงพี่น้องหลวดเร็วท่านใจขีดจักขีดจักเพี่นเอาเรียกกระปูหลดขีดโหเฟินสีใส่จักรพัดพี่น้องสะวะ่สดีเรื่อยมากค่ะเรื่อยยักษ์สะอาดนะเนาะพี่น้องสะว่านี่มากค่ะ คั่แล้วแอโทษพ่อให้ลูกคนนี่น,น,น,น้องไดรๆเด้อที่ยินเียรนกลนวนาะงแหละเอาร์ดเลยเนาะปะาสิ่<อ>งมือเดีเท่าสิ่มือดีเอท่าสิมือดีเห่นว่าวันนี้จะมีพี่น้องเอซใจดีอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยหนูไหมเนาะสร้างบ้นานเนาะ มามาเลยจ้าพี่น้องเอฟซีมาสวยขนาดสางวันนะมาตเนี่ยมีโมบิดโมบิดเนัะตอกคู่ตัวเชงมบิดหนัมาตัวเชิงท้องไฟไปก็เลือยขึ้นกาวเลื้อยตอกง่ายตง่ายลุกเออไม่ง่ายลูกเหมานังนม่ง่ายน่ะเออเอื่องชูเหื่อยเออเออ่องชูเหื่อยดีจอดจอดเ่ นเเข้้าตียวันนี้งานหนักมากเลยจ้ะไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องอยู่แต่ว่านนะวันนี้เขาานท่มุ mình muốn được hình tay, chồng về chạy, chạy chạy nó, này cả si hà mông nó, nhưng mà hân đấy ติดตามส้มเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ให้กันมั่งใจค่ะหน่อยเจ้าพี่น้องแล้สีแดงอยูบนน่บ่อนาะมือนี่นี่มันก็คขำแล้วเนาะพี่น้องสบายดีสร้งางเมือสีพ่เน <üğ ham> าะ

บกามมักใจอยากแกอยากขืนดังคุณนะน้องพี่น้องไปถ่ายอยู่รางแต่วะหย่านโต๊กน้อพี่น้องโบซ้ำนันในการขืนดังข้าเนาะบัวแมนชางอยากให้พี่น้องเห็นแบบ ทุกฉากทุกมุมนาะของเฮือนที่แบที่สร้างคนไรเหตุเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปวแล้เนาะเพราะขันไ่ขึ้นวันเนาะยานตต๊ะมันหลังเสียหายหลายมันตัดสนตัวนั่ปูดสนนังองไรูดยางมันหลังเสียหายหลายตัดไม่ถึงเนาะ้า ตอนนี้ค no, no, ืนว่าจะคุณน้ำเนาะพี่น้องลุงน้องเนาะลุงแกออกกุ้งคุนมาก้อยสูพอกินเนาะพอจากแต่ละคนที่ิ่นได้มาซอยเอาเป็นกินข้าวแรกเนาะก้อยกุ้งกินข้าวแรกกับมียังเพ่นนี่กปลาเนาะแล้วกับกุ้งนน้อยนึงมีได้กุ้งลายเนาะพี่น้องอบบในชาวบุรีไทยพี่น้องเบิกเนาะเพราะว่าขนอยไปเอาโทรศัพท์ไปขนอยเป็นคนลุงแกเองเนาะพี่น้องมือกองกับบมีเนาะ เพราะว่ามือกล่องกระลงกน้ำกันเพราะว่าแกมันหนักน้องพี่น้องปวดและสำเร็จเป็นทีเหียห้อยแล้ะพี่น้องดีใจด้เนาะแตดีใจนี้สำเร็จเนาะสำเร็จแตงแต่ยายขาวยายคือฉนัหนัดเนาะพี่น้องแต่ว่าย่างมุกมุกนี้บอกว่ามือได้สิได้มุกเนะาะถามีม่งบพูนนะเนาะพี่น้องกาสิได้มุกตอนนี้ว่าฮันมีงบเนาะ แล้วก็ขน้อยกับเขอขอบมุขอบใจเนาะน้อหผใหญ่ใจดีที่ไดอุปธรรมมากกับรายเติมนาะพี่น้องจักเซาจักปูนจกักแค่จักซ่าเนาะที่กับอะไรช่วยขน้อยมากจนหอดมือเนาะทั่งบินบล็อกขน้อยกามีดหลังแต่ว่าเป็นแห้งสืบต่อเหตุนอะแต่ว่าเพิน่นกับะไรช่วยขน้อยมากหลายปานนีเนาะขน้อยกับเขออวยพรให้เพิ่นจงม,มี่ใจสุขภาพแข็งแรงอายุมันกนยื่ ข้อมเทพใหญ่ไรความาไขยามายยาีปากทนาสิ่งใดก็ให้ไรสิ่งนั้นห่างไกลจากภัยอาถโรพค่ะมันยื่นมันยื่อเด้อคุณใจดีจ้าขอนอีกขอขอบใจเนาะสร้างที่เพิ่นไหนมาซอยขนอนอีกมึงก็หลายคนเติมเนาะนี่ขอค้ำนี่อุปทานเนาะขอเอียเทียงไกลๆน,น,นะมีมีแต่คนไกลๆเนาะพี่น้องมาซอย ก็ค่อยเพิ่นสุขภาพแข็งแรงอ,อยุ่เมันคนยืนนนอกปราศจากสิ่งใดค่อยไรสิ่งนั้นหายจากพยายาโดูค่านากห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะพี่น้องขอน้อยกับสิ่อจบคลิปนี้ต้องเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ก็ดแชร์กกดติดตามนะคะน้อยในเด้อแลก็อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อสบายดีบาย